พระทั้งหลายที่เข้าใจว่าเจ้าของเป็นพระ เฮาก็คือว่าเฮาเป็นภิกษุสมมุติสงฆ์อยู่นี่ บ่ได้แม่นผู้วิเศษเด้อ เป็นขอทาน ทรัพย์สมบัติใดๆก็บ่ได้มีค่าอิหยังมาเท่ากับศีลกับธรรม เท่ากับมรรคมีองค์แปด บ่ได้แม่นผู้วิเศษที่สิเอาบุญให้ไผได้ บ่ได้เสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ผู้ใดได้เลย ความสุขความทุกข์ก็บ่สามารถเฮ็ดให้ไผได้ <coughs> บ่เอาความร่ำรวย บ่ได้เอายศถาบรรดาศักดิ์ให้ไผได้ และคือภิกษุนักบวชทั้งหลายแหละ บ่แม่นว่าเขาเจ้าเป็นผู้วิเศษ เป็นแต่ว่าเป็นผู้ทรงเอาแนวทางการปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามา แล้วเพิ่นก็ปฏิบัติตามนั้น มรรคมีองค์แปดเป็นต้น เป็นผู้เดินตามทางพุทธเจ้าต่างหาก บ่ได้เป็นผู้ขวนขวายการร่ำรวย บ่ได้เป็นผู้ขวนขวายน้ำมูกน้ำมนต์ให้ไผ บ่ได้ดลบันดาลความสุขให้ไผได้ บ่ได้เอายศถาบรรดาศักดิ์ไผได้ แล้วก็ภิกษุนักบวชทั้งหลาย <coughs> บ่มียศนะ บ่มียศ บ่มีเกียรติ ค่าของภิกษุนักบวชทั้งหลายมีค่าแค่บาทเดียว ลักของเขาแค่บาทเดียว เป็นปาราชิก ใจว่าล่ะ นี่ล่ะจั่งว่าบ่ได้แม่นเฮาสิเป็นผู้วิเศษวิโสอีหยัง เป็นขอทาน พวกเจ้าต่างหากเป็นผู้มีเมตตา จักว่าล่ะ ก็ขอพวกเจ้า พวกภิกษุนักบวชทั้งหลายเข้าไปขอนี่ ทำบุญทำทานด้วยเถิด จักบ่ ท่านผู้มีเมตตา จักว่าพวกเจ้าต่างหากเด้ เป็นผู้ให้ความเมตตากับพวกพระภิกษุนักบวชทั้งหลายนั่นน่ะ บ่แม่นพระเป็นผู้วิเศษเสกนั่นเสกนี่ไผได้ และถ้าภิกษุนักบวชทั้งหลายเดินตามมรรคมีองค์แปดนั่น บ่มีผิดก็แล้วกัน <coughs> แล้วก็เฮาก็ขัดใจกิเลสตัณหาอุปาทานของบุคคลผู้อื่นมั่ง เพราะว่าเจ้าของเสียสละหรือสละโลกออกมาแล้ว คำว่าขัดใจนี่บ่แม่นไปตามใจเขาเด้ เขาให้ผูกแขนให้ เขาให้เป่าน้ำมนต์ให้ ฉีดน้ำมนต์ให้ เขาให้ดูฤกษ์ ดูหมอ ดูวันเกิด หาฤกษ์แต่งงานมันนี่ผิดเบิด หาฤกษ์แต่งงานเป็นฮอดสังฆาทิเสสพุ้นเด้อ หรือภิกษุนักบวชทั้งใด ปฏิบัติธรรมหรือว่าเอิ้นว่าอวดคุณวิเศษ บ่มีในตน ไปเดินจงกรมให้คนเห็น ไปนั่งทำหน้าเคร่งขรึมว่าเจ้าของเป็นผู้ปฏิบัติเคร่ง จับปาราชิกก็ยังได้เลย แต่ว่าจับอย่างต่ำไว้ซะก่อน แค่ว่ามันเป็นอาบัติในปาจิตตีย์ซื่อๆ ว่าเป็นผู้มีจิตอกุศลได้เกิดขึ้นแล้ว ยังความบ่ดีเข้ามาสู่จิตใจเจ้าของ ที่ไปนั่งเคร่ง นั่งขรึม นั่งทำท่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เพื่อลาภสักการะ เพื่อคนน้อมนำให้คนเข้ามาเคารพนับถือ ถ้าไปถามอย่างหนึ่งว่าเฮ็ดเพื่อหยังนี่ เห็นนั่นเห็นนี่จั่งซี้ บวกกันได้ บวกกันได้เป็นปาราชิกได้เลยว่าอวดคุณวิเศษที่บ่มีในตนนะ บอกให้ แต่ละคนแต่ละอย่าง เฮาบ่เคยปฏิบัติให้ไผเห็นดอก ลี้เอา ลักเอา เฮ็ดเอา คนมาปั๊บเซาโลด มันสิเป็นจั่งซั้น นอกนั้นก็คืออยู่ในที่มุงบัง ปิดบัง อย่างเช่นอยู่ในห้องจั่งซี้ ก็จั่งว่าบ่แม่นแนวสิไปเฮ็ดจั่งซั้น <coughs> พระทั้งหลายนี่ ภิกษุทั้งหลายนี่มีค่าบาทเดียว เข้าใจเด้อทุกคน ไปลักของเขา สมมุติว่าไปลักเอาตะไคร้เขามาหัวหนึ่ง เขาตีราคา 5 บาท เป็นปาราชิกแล้ว มันธรรมดาบ่ บ่แม่นของสิเฮ็ดเล่นๆ เด้ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนนี่ให้เข้าใจ ถ้าเฮามาฟังเรื่อยๆ เฮาสิเข้าใจเอง ว่าพระนั่นบ่ได้เป่าเพียงผู้ใดหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ บ่ได้เป่าเพียงให้คนรวยได้ บ่ได้เป่าเพียงให้ได้ทรัพย์สมบัติอื่นๆ หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ บ่ได้เป่าเพียงให้คนไปสอบนั่นสอบนี่ได้ นั่นแหละ บ่แม่นผู้ไปบอกฤกษ์งามยามดี หรือว่าทำนายทายทักอิหยังต่างๆ ได้ บ่อาจสามารถทำได้ ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้โลด <coughs> ถ้าหวังความพ้นทุกข์โดยแท้จริง ให้เข้ามาฟังธรรม พระที่เพิ่นแสดงธรรม มรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่เป็นต้น แล้วเพิ่นก็สิแสดงขยายความเกี่ยวกับฌาน 1 2 3 4 สมาบัติ 8 หรือแนวทางแห่งการดับทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ให้เข้าไปหม่องจั่งซั้น นั่นแหละ ให้ค้นหาตัวเอง เฮาทุกข์เพราะว่าหยัง ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด เนี่ย ให้เข้าไป <coughs> ไปถามเอาแนวจั่งซั้นสิบ่ดีกว่าบ่ และในคำถามบางคนที่เขาเจ้าถามเข้ามา ธรรมการดำเนินชีวิตของโสดากับสกิทาคาเฮ็ดจั่งใด เริ่มต้นแรกนะ ในการที่สิให้มันถึงโสดาหรือสกิทาคานั่นน่ะ คือว่าในความเชื่อทั้งหมดที่ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ละออกให้เบิดเลย เข้าใจบ่ล่ะ ในความเชื่อทั้งหมดที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้เชื่อกรรม หมายถึงการกระทำของตัวเอง และเชื่อผลของกรรมอันเกิดจากการกระทำของตัวเอง บ่เชื่อว่าเทพเทวดาอินทร์พรหมพญานาคพญาครุฑพญายักษ์พญาหยังก็แล้วแต่สิไปเสกนั่นเสกนี่ผู้ใดได้ บ่มีทาง นั่นแหละ เนี่ย อันดับต้นแรก ละความเชื่อต่างๆ อันเป็นมิจฉาทิฏฐิออกให้หมด ละแบบใดก็ไปศึกษาเบิ่งเอา มันก็มีอยู่ในหั้นแหละ <coughs> ถ้ามีหนังสือมงคลทีปนี ซึ่งเป็นฉบับเต็ม ตัวนั้นสิเข้าใจมากที่สุด บอกรายละเอียดไว้เบิดทุกอย่างเลยในการละ การเชื่อฤกษ์ ฤกษ์นั่นฤกษ์นี่ แม้กระทั่งการเชื่อในวันเกิด การเชื่อดวงจั่งซี้ การเชื่อการทำนายทายทักจั่งซี้ ถิ่มให้เบิดเลย บ่ให้มี และมีอิหยังเป็นที่พึ่ง มีอิหยังเป็นทางเดินอย่างเดียวคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระธรรมอันเป็นมรรคมีองค์แปด นี่ยืนหยัดไปตัวนี้ แล้วทำศีลให้บริสุทธิ์ คือศีลห้านั่นเอง ถ้าผู้ใดมีความบริสุทธิ์ในคำว่าศีลนี่ มันต้องบริสุทธิ์ออกจากใจ ออกจากความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ และเห็นจริงเลยว่า เราจะไม่ทำลายเบียดเบียน ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินและตลอดทั้งคนและสัตว์ บ่มีการพูดกระทบกระทั่งเสียดสี จั่งซี้ บ่มีการดูถูก บ่มีการดูถูกแม้กระทั่งคนที่ทุกข์ที่สุดก็บ่ดูถูก ยาจกวณิพกขอทานก็บ่ดูถูก จะว่าอิหยังขณะคน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานทุกชนิดก็ไม่ดูถูกนะ เห็นบุคคลผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน มีความเจ็บปวดเสมอกัน บ่กล้าที่จะไปทำร้ายและทำลายบุคคลผู้ใดเลย เพราะการทำร้ายทำลายบุคคลผู้อื่น เหมือนดุจดังว่าทำร้ายทำลายตัวเอง บ่มีจิตริษยา บ่มีความอาฆาต บ่มีการสาปแช่ง เนี่ยคือศีลละอันนี้ เอิ้นว่าศีลบริสุทธิ์นี่ บริสุทธิ์จากภายใน ภายในเด้ บ่แม่นบริสุทธิ์แค่การกระทำโดยภายนอก แต่ว่าจิตใจยังอิจฉาริษยา หวังทำลายบุคคลผู้อื่น โดยการใช้บุคคลผู้อื่น มีการชักจูงจั่งซี้ หรือให้นัยยะของเขาไปในทางการหวังทำร้าย มันมีจั่งซี้ และจั่งว่า ขจัดความเชื่อทั้งหมดให้ออกจากความรู้สึก ให้ออกจากความคิด ให้ออกจากความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีมาก่อนทั้งเบิด นั่นแหละ ไปศึกษาเอาเอง นี่เฮาเชื่อเฉพาะพระรัตนตรัยเท่านั้น คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฮาเชื่อพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ถึงแม้นว่าเฮาสิกราบ เฮากราบพระพุทธรูป ก็ขอให้เห็นธรรมเจดีย์อยู่ข้างใน ในองค์พระพุทธรูปนั่นเอง กราบพระก็ให้ถึงพระ กราบด้วยความเคารพนอบน้อม พี้มันเป็นไปตามพี้เด้ บ่แม่นสิไปถือเอาแต่ยอดมันปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องแบบนั้นแบบนั้น แต่ว่าบ่เบิ่งการดำเนินชีวิตในความรู้สึกต่างๆ ในการคิด ในการหาของพระโสดาบันเป็นจั่งใด ขจัดความเชื่อทั้งหลายอันเป็นมิจฉาทิฏฐิออกนะ เชื่อตน เชื่อการกระทำของเจ้าของ เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม ศีลบริสุทธิ์ เห็นบ่ล่ะ ศีลบริสุทธิ์ได้บาดนี้ ถ้ามันศีลบริสุทธิ์แล้ว เมื่อระลึกนึกถึงความตายก็คือว่าตัวเองนี่ ทุกคนเกิดมาตายเสมอกันเบิด นึกถึงความตายยามใดสบาย ก็คือว่ามันบ่ได้หวาดหวั่นคลานคลาม มันบ่ได้ตกใจว่าสิตายยามใดก็ซ่าง นี่คือความตายที่มันลงหัวใจเฮาเรียบร้อยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วดับเบิด ตายเบิด นั่นเอง ลงไปแล้ว แต่ว่านี่อารมณ์ในการใช้ชีวิตต่างๆ นะ อารมณ์ทางเพศมีบ่ มี ก็ยังอยากนอนนำผัวนำเมีย อย่าลืมว่าอารมณ์ทางเพศก็มีคือกัน แต่ว่าอยู่ในกรอบของศีล บ่คิดออกนอกลู่นอกทาง ไปเห็นผู้อื่นงามบ่ งาม หล่อบ่ หล่อ แต่ว่าไม่มีจิตคิดที่จะเป็นผัวเป็นเมียของเขา นี่คืออารมณ์ความรู้สึกทางเพศ จะมีเฉพาะ ระหว่างผัวกับเมียเจ้าของเท่านั้น นี่คือความคิดและความรู้สึกต่างๆ ในการใช้ชีวิตของพระโสดาบันนะ <coughs> ทีนี้อยากรวยบ่ อยากรวย แต่อยู่ในสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป ไล่ไป สัมมากัมมันโต อาชีโว ประกอบอาชีพโดยสุจริตธรรม อาชีพอะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาไว้แล้วว่าเป็นอาชีพแห่งการขวางทางแห่งพระนิพพาน ละถิ่มทั้งเบิดเลย มิจฉาวณิชาทั้งหกอย่าง ขายเหล้า ขายยาพิษ ขายอาวุธ ค้าเนื้อ ค้าสัตว์ และค้ามนุษย์เนี่ย คำว่าค้ามนุษย์มีอีกอย่างหนึ่งที่คนบ่เข้าใจ คือเฮาไปกินหัวแลงเขาก็เอิ้นว่าค้ามนุษย์ ไปติดต่องานไว้ 15,000 สูเฮ็ดบ่ 10,000 กูเอา 5,000 นี่คือไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองพร้อม ต่อคนอื่นพร้อม ก็เท่ากับว่าไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่น ก็ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นแหละ นี่คือธรรมพระโสดาบัน อยากรวยบ่ โมโหบ่ สูนบ่ โมโห สูน แต่บ่นาน คือเห็นโทษ เห็นโทษของการโมโห แล้วก็ไม่สาปแช่งเด้อ โมโหนี่ไม่ได้สาปแช่ง บ่ซั้นสิเรียกว่าอริยะได้จั่งใด อริยะมันอยู่ในศีลพอแฮงแล้วนี่ เนี่ย มันต้องเว้าเป็นตอนๆ อริยะมันอยู่ในศีลแล้ว เราไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการกระทำและคำพูด นี่คำพูดส่อเสียด คำพูดยุยง จั่งซี้บ่มี นั่นแหละ สูนบ่ สูน โมโห คือกัน แต่ว่าไม่สาปแช่งต่อไป เอิ้นว่าบ่มีจิตอาฆาต ละแล้ว รู้เท่าทันศัตรูแล้ว อริยะ อริแปลว่าศัตรู ยะแปลว่าญาณ รู้เท่าทันศัตรูแล้ว ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเจ้าของเอง คือความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเองที่บ่อาจสามารถวางได้ต่างหากล่ะ บ่แม่นบุคคลผู้นั้น น้อมเข้ามาหาเจ้าของเบิด นี่แหละ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่คือตัณหาและอุปาทานของเจ้าของเอง ถ้าเฮายังแค้นเขาอยู่ ถ้าเฮาบ่อาจสามารถอภัยให้เขาได้ ก็คือบ่อภัยให้เจ้าของนั่นเด้ บ่แม่นเด้ว่าบ่อภัยให้เขา อภัยให้เขาแล้วเขาสิดีหรือบ่ดีนั่น พี้โตเจ้าของเองต่างหาก ถ้าเฮาบ่มีความกังวล บ่มีความอาฆาตอิหยังก็ตามในตัวเองแล้ว มันก็สบายตนเอง นี่คือชีวิตประจำวันในการทำมาหากินต่างๆ ของคำว่าพระโสดาบัน คือบ่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้ว ถ้าฆ่าสัตว์ก็ส่ำฆ่าเจ้าของนี่ เขาเจ้าสิน้อมเข้ามาแบบนี้ สิไปลักผู้อื่นของผู้ใดจั่งก็ส่ำลักเจ้าของนั่น สิไปประพฤติผิดกับผู้อื่นก็ส่ำประพฤติกับเจ้าของเอง สิไปโกหกนะ ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ส่ำโกหกตัวเอง ดื่มสุราและเมรัยจั่งซี้ เมาตัวเอง หรือเมาผู้อื่นจั่งซี้ ก็บ่ไปสนับสนุนในการยุยงส่งเสริมให้ผู้ใดมาเมาอีกต่างหากเนี่ย เพราะว่ามันมีโทษเนี่ย ไปจั่งซี้ อยากรวยก็รวย อยากรวยอยู่ แต่ว่าอยู่ในสัมมาอาชีโว เป็นธรรมดา <coughs> ที่นี่มันจะน้อมเข้าไปสู่ความโกรธ คำว่าปฏิฆะ คำว่าอาฆาตนี่ มันรู้เท่าทันความโกรธ ทุกอย่างสิเป็นโทษขึ้นมาได้ เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเอง อารมณ์โกรธทั้งหลาย เพราะว่าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ คำว่ากามราคะมันเป็นจั่งใด กามราคะคือในสิ่งที่ตัวเองพอใจนั่นเอง ถ้าคนมาด่าเด้ ก็แสดงว่ายึดมั่นความพอใจอยากให้เขาย้อง ก็เลยสูน นั่นแหละมันย่อมมีเหตุมาจากคำว่าราคะตัวนี้เอง ราคะย่อมเป็นเหตุให้ไปสู่โทสะ เมื่อโทสะก็โมหะก็ย่อมกันนั่นเอง ฉะนั้นจึงเห็นโทษของราคะ คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ คำว่าราคะนี่คนสิเข้าใจเฉพาะว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชาย เป็นเรื่องของกามแบบผู้สาวผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ คำว่าราคะนี่บ่แม่นแต่แค่นั้น ราคะในตา ราคะในหู ราคะในจมูก ราคะในลิ้น ราคะในกาย แล้วก็ราคะนี่ในใจที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ อยากเห็นเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสวยงาม อยากได้ยินได้ฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบใจ นั่นชอบใจละอันนั้น ตาหูจมูกได้กลิ่นก็เฉพาะกลิ่นนี้ กลิ่นตัวเองชอบใจนะ สัมผัสก็ที่เองชอบใจ รูปรสกลิ่นเสียงนี่ เสียงก็เอาเฉพาะเสียงจะชอบใจ ยกตัวอย่างเพลง เพลงก็เป็นราคะเด้อ เสียง เพลงนี่ม่วนเว้ย ถ้าเพลงถืกเพลงบ่ม่วนเด้ โอ้ย จักมันเปิดแม่งหยังกูอยากไล่ นั่น เห็นบ่ นี่คือความยึดมั่นถือมั่นของราคะคือกัน แล้วมันจึงน้อมเข้าไปสู่การข่มราคะตัวนี้ได้ แม้กระทั่งเรื่องเพศบัดนี้ แม้กระทั่งเรื่องเพศ เพศคือว่าเรื่องของผัวเรื่องของเมียนั่นแหละ ผู้หญิงไปเห็นผู้ชายหมุนปั๊บเข้ามาเจ้าของหยุดไว้ เรียกว่าข่ม ข่มราคะ เนี่ย ข่มราคะ ปฏิฆะก็คือกัน ถ้าเฮาสิสูนปุ๊บ ดึงเข้ามาหาเจ้าของปั๊บ รู้โทษแห่งความโกรธทันที นี่แหละ นี่คือสกิทาคามีแล้ว เป็นแค่การข่ม ยังไม่ใช่การตัดเด้อ โสดา สกิทาคานี่ ยังมีความรักระหว่างเพศเป็นธรรมดา มีความอยากร่ำรวยเป็นธรรมดา มีความโกรธความโมโหเป็นธรรมดา มีความอยากได้เป็นธรรมดา แต่ว่าความอยากได้นั้นต้องอยู่ในเขตของสัมมาทิฏฐิ มีศีลห้าเป็นปกติ พวกนี้ คำว่าปกติคือบ่ผิดเด้ มันเว้าง่ายๆ คำว่าปกติ แต่ว่ามันบ่ผิดหยังเลย บ่ผิดทางใน บ่มีความกังวลเร่าร้อนภายในหัวใจ หัวใจของเจ้าของนี่ต่างหาก ตัวนี้ต่างหาก จึงเรียกว่าการข่ม ข่มปฏิฆะ เพื่อบ่ให้โกรธต่อไป ข่มด้วยวิธีใดก็รู้โทษของความยึดมั่นถือมั่นที่เจ้าของเคยมี ในโทษของการมักสวยมักงาม หรือว่าโทษของเอาความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่มั่ง ก็มันก็รวมกันอยู่แล้วในราคะตัวเดียวล่ะ ถ้าเห็นราคะตัวเดียว อัตตาตัวตนมันก็ลดลงมาพร้อม สีลัพพตุปาทานมันก็ลดลงมาพร้อมเนี่ย ในอุปาทานสี่นั่นแหละ ที่ว่าเขาเจ้าถามสิมีการดำเนินชีวิตแบบใด ธรรมของโสดา ธรรมของสกิทาคา มันเนื่องกันอยู่ มันเนื่องกันอยู่ <coughs> ว่า บ่มีความเชื่ออิหยังจักอย่างนอกจากคำสอนพุทธเจ้า ศีลบริสุทธิ์ นึกถึงความตายยามใดรู้สึกว่าบ่ได้มีความกังวลเป็นห่วงเร่าร้อนบ่มี ไม่มีจิตอาฆาตบาดหมางกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ความโกรธมีอยู่เป็นปกติ ความอยากร่ำรวยมีอยู่เป็นปกติ แต่ว่าอยู่ในศีลห้า แล้วก็อยู่ในอันมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ประกอบอาชีพโดยสุจริต คำว่าสุจริตนี่คือสุจริตธรรมตามคำสอนพุทธเจ้าเด้ บ่แม่นสุจริตโลกเด้ สุจริตโลกนั่นน่ะ โรงฆ่าสัตว์เขาก็ว่าสุจริต ขายเหล้าเขาก็ว่าสุจริต ขายปืนเขาก็ว่าสุจริตเด้ นั่นคือสุจริตโลก แต่ว่ามันผิดธรรม ธรรมความจริงอันสิเข้าสู่พระนิพพานนั่นแหละ นี่แหละจั่งว่าให้ทุกคนนำไปพิจารณาลองเบิ่ง และเน้นย้ำว่าภิกษุนักบวชทั้งหลายบ่แม่นผู้วิเศษสิเอาบุญให้ผู้ใดได้ ภิกษุนักบวชทั้งหลายเป็นผู้ขอทาน แล้วก็เป็นผู้เห็นวัฏฏะภัยในวัฏฏะสงสารต่อไปที่สิเกิด เห็นวัฏฏะอันนี้เป็นภัยแก่เจ้าของเอง จึงน้อมเข้ามาเห็นโทษของราคะนั่นเอง ในความยึดมั่นถือมั่น ที่เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เห็นโทษบัด ฉะนั้นจึงมีการบำเพ็ญเพียร ฉะนั้นทุกๆคนอย่าไปเข้าใจว่าพระสิเอาบุญให้ไผได้ พระสิไปเสกสรรอันนั้นนี่ไผได้ บุญเกิดขึ้นจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ เข้าใจว่าล่ะ ผู้ให้คือพวกเจ้านั่นแหละ พวกเจ้านั่นแหละเป็นผู้มีเมตตา คนทั้งหลายสิเข้ามาทานนั่นแหละ ภิกษุนี่เป็นผู้รับทานหรือเป็นขอทาน บุญนั่นเกิดจากผู้ให้ แต่เฮาให้แล้ว ก็ขอให้มันเป็นประโยชน์กับผู้รับหนึ่ง ตลอดทั้งผู้อื่นๆที่เพิ่นสิเอาไปนำประโยชน์ต่อไปพุ้นหนึ่ง นั่นแหละ ตัวเองนั่นน่ะ ถ้าอยากได้บุญจริง อย่าปรารถนาสิ่งใด รู้จักบ่ ถ้าว่าหลายคนที่ไปทานแล้ว สาธุเด้อ ขอให้ผู้ข้าเป็นผู้ร่ำรวย จะโรคภัยบ่มี ไข้เจ็บบ่มี ให้ลูกเต้าเหล่าหลานของผู้ข้าอยู่ดีมีสุข ให้สอบได้เป็นนั่น เป็นนั่น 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 ไล่ไป อันนี้เอิ้นเรียกว่าทำทานเพิ่มทุกข์ บ่แม่นทำทานเพื่อปลดทุกข์ จักว่าทานอันนี้เป็นทานเพิ่มทุกข์ ทานลักษณะขอไปเรื่อยนี่ อันนี้พูดถึงเรื่องของทานแล้ว บ่ต้องไปกล่าวถึงพวกไปหาบูชาผีสางนางไม้ พวกงู พวกนก พวกบ่นี่ พวกการ์ตูน การ์ตูนหยัง การ์ตูนเวสสุวรรณจังซี้ บ่ต้องไปพูดถึงเลยแนวจังซี้ การ์ตูนหมู่นั้น งู ก็เขาว่าพญานาค เขาก็ว่างู งูลอกเสือก งูตาแห งูป่า ไปจังซั่นแหละ แต่ว่าพญาครุฑเขาก็ว่านกขุม นกเค้าแมว จังซั่นแหละ ลักษณะนี้ให้ถิ่มให้เบิดเลย เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อการกระทำของเจ้าของ เชื่อมรรคมีองค์แปดที่เจ้าของต้องเดินเองเด้ บุญนี่เกิดจากผู้ให้นะ ไม่ใช่ผู้รับเด้อ บ่แม่นพระจะเอาให้ ให้เข้าใจดีๆ คำว่าบุญนี่ สงบเย็นในตัวเองพี้เด้ เกิดความสงบเย็น เกิดความปลื้มปีติ เนี่ย ตัวเองเป็นผู้ให้ต่างหาก บ่แม่นพระเอาให้ ตอนนี้มีอยู่แล้ว เฮามีบุญอยู่แล้วนี่ อ้าว สมมุติว่าเฮามีบุญอยู่แล้วนี่ บ่สมมุติแม่งล่ะ เอาอีหลีนี่ล่ะ อ้าว จงสงบเย็นเหมือนเรานี่ มีอยู่บ่ ได้อยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ เอาพญามารจงสงบเย็น ตะคูนหัวล้านให้สงบเย็นจั่งซี้ มันสิสงบแนวใด มันวุ่นวายเรื่องใช้หนี้อยู่แหม แม่นบ่ล่ะ พระหมู่นี้บ่ได้มีหนี้มีสิน บ่ได้วุ่นวายกับไผเด้ เนาะ มันบ่ได้ไปสูนผู้นั้นอยากตีอยากฆ่าผู้นั้นเด้ นี่คือความสงบเย็น นี่เอิ้นว่าบุญแล้ว เกิดจากผู้ให้ ถ้าเจ้าของให้แล้ว ให้มันสงบในตัวเอง พระเฮ็ดหยังให้ผู้ใดบ่ได้ มีตั้งแต่นำแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า คือเพิ่นเป็นตัวแทน เบิดทั้งรูปแบบฟอร์ม เบิดทั้งคำเว้า เบิดทั้งทุกอย่างที่เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างนั่นแหละ เพิ่นแต่เพียงบอกทางเด้ พุทธเจ้าเองก็ยังบอก แม้เราเองตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นหนึ่งเด้ นั่นแหละ ถ้าเพิ่นเอาให้ได้ พระพุทธเจ้าเอาให้แล้ว เพิ่นหังบำเพ็ญมาหลาย เพิ่นหังเห็นมาหลาย แต่เพิ่นทำความบริสุทธิ์ให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้นะ เพิ่นเอาตีนกวาดทั้งเบิดแล้ว ลบไปเบิดแล้ว จักว่าบ่ได้มาฮอดพี้ นั่นแหละ เพิ่นบ่สามารถสิไปละกิเลสตัณหาให้ไผได้ บ่ไปละราคะโทสะโมหะให้ผู้ใดได้ เนี่ย นั่นแหละ จั่งว่าพระพุทธเจ้าเฮาเอง อคาตโร ตถาคโต นี่ แม้เราตถาคตก็เพียงแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น ภาษาหยังกับพวกเฮาผู้เดินตามพระพุทธเจ้าเนาะ สิไปเฮ็ดอีหยังเวอร์กว่าเพิ่นนี่ เก่งกว่าเพิ่นบ่ สิไปเสกสวรรค์วิมานให้ไผได้บ่ สิไปเสกยศถาบรรดาศักดิ์ให้ผู้ใดได้นี่ สิไปทำนายทายทักว่าให้ผู้นี้ไปเป็นทหารเด้อ ตำรวจเด้อได้บ่ มาทางใดนี่น่ะ และให้คนพากันตื่นเสีย เนี่ย ตื่นซะ นี่คือคำสอนของพุทธเจ้า ตื่นจากความหลับใหล ตื่นจากความยึดมั่นถือมั่น ตื่นจากตัณหาและอุปาทาน คนเฮากล้าก็เพราะตัณหาและอุปาทาน กลัวก็เพราะตัณหาและอุปาทาน นั่น ให้พากันไปศึกเอา ไปศึกษา เอา พอ
สาธุ